นอนเลยเรียกว่านอน
นอนนอนเรานอนอยู่ห้าชั่วโมง แล้วเราก็บินต่อบินต่อไปอิหร่าน
อืม เป็นไง
อีเขาบอกว่า
และบินต่อไปคือคือเข้าที่พักเลยหรือเปล่า
โอ้โห ชิบหายอิหร่านแม่งจากตัวเมืองแม่งกว่าจะไปอีกชั่วโมงสองชั่วโมงโอ้โห
เฮ้ยแต่ถือว่าคุ้มเราไปทำเพื่อชาติไง
ทำเพื่อชาติ
เสมอกลับมา วินาแค่สิบวินาทีสุดท้ายนะ
ไปโทรหาหมอนวดที่แคมป์มานวดหน่อยดิตอนนี้
<laughs> ทำไมวะ
ปวดหลังยังไม่หายเลยเนี่ยสิบสี่ชั่วโมงขาขาไปไม่เท่าไหร่
ทำไม
ขากลับดิโอ้โห
โอ้โหขากลับแม่งเหนื่อยจริงนั่งพัก ยู เอ อี เท่าไหร่นะห้าหกชั่วโมงอ่ะ
ขอบอกคำขอบอกได้คำเดียว
ทำไมครับ
ทรหดตดไม่ออก บอกได้คำเดียวครับผม จริงๆโอ้โหขากลับแม่ง แม่งตรวจอะไรนักหนาไม่รู้แต่สงสารมากเลยสงสารอยู่คนหนึ่งพี่แมนธนา
โอ้โหตัว ทำไม
ชิบหายไม่รู้ไปทำเวรทำกรรมอะไรกลับแทบไม่ได้ พี่แมนอ่ะโอ้โหโคตรสงสารแกจริง
ไม่เขาไอ้นี้ไงเขาพาสปอร์ตหายพอพาสปอร์ตหายปุ๊บคนเขาก็เอาพาสปอร์ตกลับไป
อันนี้ท่านผู้ฟังครับผมจะบอกให้ถ้าเกิดใครไปต่างประเทศนะครับหรืออยู่ในประเทศหรือเราทำพาสปอร์ตหายเราต้องไปแจ้งความ
อืม อืม
ถ้าเราไม่ไปแจ้งความจะเป็นแบบพี่แมนธนา
อืมทำไม
โอ้โห เขาก็ตรวจตรวจไงตรวจพาสปอร์ตแล้วหน้าแกแกแบบพี่แมนแกก็ซื่อๆนะหน้าแกหล่อแบบไทยๆนะดำๆนี่กูด่าหรือกูชมวะเนี่ย
อืมอืม อืม <laughs> แล้วไงต่อ
เออแล้วแล้วเหมือนกับว่าแกก็งงอ่ะหนวดแกแบบหน่อยๆอ่ะเออแบบงงๆทำหน้างงๆใส่แว่นจัดเปล่าแกก็แบบ
อืม
เฮ้ยกูทำอะไรผิดวะอะไรเงี้ย
เออ
ขาตั้งแต่ขาเข้าแล้วมันก็ให้เข้าไปได้แต่ขากลับแกแบบมึนมากแล้วพี่เย็นนะพี่เย็นพี่เย็นมงคลนะเป็นห่วงนอนห้องเดียวกันไม่รู้เป็นเกย์เปล่าไม่รู้
เออ อืมอืม
โอ้พี่เย็นไม่ยอมไปไหนก็รอพี่แมน พี่เย็นแบบหน้าเสียเลยนะพี่แมนกลับไม่ได้เว้ยอะไรเงี้ยทุกคนก็แบบเฮ้ยเป็นห่วงอะไรเงี้ย
เออ
สักพักก็ถามว่าเป็นไงบอกว่าธนาเนี่ยพาสปอร์ตหายไม่ยอมไปแจ้งความ เออก็เลยแบบ เหมือนก็ให้ตมเคลียร์ตำรวจเคลียร์อะไรเงี้ยนะเคลียร์เคลียร์สักพักแบบจนจนเข้ามาได้เหมือนกับว่าพาสปอร์ตเหมือนกับว่าแบบเหมือนมีปัญหาที่สุขุมวิทใช่ป่ะ
เออ อืม
เออก็พูดให้ท่านผู้ฟังฟัง
มึงบ่นอะไรวะเนี่ยเฮีย
ก็แชร์ประสบการณ์
โอ้ เชี่ยบ่นแม่งพูดงึมงำงึมงำเหมือนแม่ง
มันบอกว่าพี่ต้นบ่นจากมึงออกไปเลยมึงออกไปจากห้องเลย
เหมือนเหมือนมึงท่องอะไรสักอย่างไงที่เขาไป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 เขาก็แบบว่าเหมือนเหมือนแบบแบบ
ไม่ใช่เราก็บอกไง เนี่ยเวลาผมเป็นงานเป็นการพี่ก็นั่น
เอาละเออแต่ต้องไปแจ้งความนะเวลาพาสปอร์ตหายแล้วคราวนี้ฝรั่งเขาเอาไปทำอะไรไม่ดีไงพอเอาไปทำอะไรไม่ดีปุ๊บคราวนี้มันก็ขึ้นหมดเลยใช่ไหมมันออนไลน์ทั่วโลกอ่ะแล้วคราวนี้เขาก็บอกว่าไปทำก่อการร้ายไม่ดีมาพี่แมนก็เลยซวย ดีได้ ท่านสมยศช่วย
ก็เป็นธนาธนบุตรสายวาซีบอทีมกันครับผม
<laughs> คอหาปานเอ้ยมึงคอหาเจดิมันเงียบไปเลยไลน์ไลน์แม่งก็เปลี่ยน ตอนนั้นแม่งขึ้นเว้ย
ทำไมอ่ะ
มีคนในนั้นอ่ะ
มันขึ้นนิดมันสูงขึ้นป่าวะพี่
มันไม่ได้สูงขึ้นหรอกมันขึ้นอารมณ์มันขึ้น
เอาเหรอมีคนทำไมมัน
มีคนบอกว่าอะไรนะนี่ใช่แฟนเจชนาทิพย์เปล่ามันขึ้น Facebook เลยวันนั้น
เออแล้วไง
มันขึ้นมันบอกอะไรนะ ยังโสดประมาณว่ายังโสดยังอะไรนะแบบประมาณว่า ยังไม่มีใครถ้ามีใครเดี๋ยวเขาบอกเอง
นี
นี่่หล่อชิบหายเตี้ยไอ้ตากะเตี้ย
ของจริงตัวนี้ของจริง
จริงตัวเนี้ยหล่อพูดเก่งคารม สุดยอด
สาระไม่เคยมีหรอก
ไอเจเหรอ
เฮ้ยพี่อ่ะ
กูอีกแล้วเป็นกูเป็นกูตลอด
<laughs>
โทรหาเจหน่อย
ทำไมหน้ามันอย่างนั้น
จะฟ้องพี่เจ เอ้ยมึงคอไลน์หาเจได้
พี่ขอดิ
เน็ตไม่ดีสาม
นี่ไง Wi-Fi
สาม จี แม่งวันละสิบห้าบาท
Wi-Fi นี่เข้า Wi-Fi บ้านผม
Wi-Fi มึงรหัสอะไรวะ
ไม่ต้องรู้
Wi-Fi
ไวจริงบ้านผมอะ
อ่ะมึงคุยไปก่อนมึงคุยก่อน
อ่า เดี๋ยวผมลงแล้วนะครับ
วันนี้ก็อิ่มแล้วลงแล้ว
<laughs> วันนี้ก็ได้มาสามวีกันลงก่อนนะครับผม เมาวิเจเมาวิเจ
เอ้ยแต่อันดาเนี่ย เหมือนหายหายไปนะ
มันตกพ่อยกเรานะ
เออ
เดือนใหม่นะนั่นมันยังไม่มาสักทีนะอันดา
นั่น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 ไง สุดยอดครับ โอ้โหรักจริงๆเลย โอ้โหขนาดเราไม่จัดนะ เหมือนเขาตกพ่อยกแค่นั้นแหละเขาขึ้นเลยวันนั้นเราอยู่ที่ญี่ปุ่นพอพอเขาตกพ่อยกอันดับไม่ติดพ่อยกเขาขึ้นเลยนะอันดาเนี่ย
ทำไมวะพี่
ใครแม่งทำวะอยากให้กูเจอนะโอ้โหทำพ่อกูได้ ให้คือกดให้พี่ซันกดเข้าไปปุ๊บกดออนไอดีพี่แล้วกดของขวัญเฉย ของจริงป่ะ
สุดยอดของจริง
เออ เวลามามามาดูบอลบอกพี่บอกต้นได้ เดี๋ยวจัดบัตร วี พี ให้
นี่ ลำบากกูอีก อันนี้อะไรวะเนี่ย ขำทำไมไว้คอม
เออ
อ้าวใครยังไม่มีที่เล่นสงกรานต์นะพรุ่งนี้นะบุรีรัมย์ทีเด็ดบอกได้คำเดียว
บอกเลยว่า
บอกเลยว่าเปียกแฉะอับชื้น มาใช้ไม้เอฟเฟกต์
พี่อุ้มงาน จี เอ ได้ไปเปล่าไม่ได้ไปต้นบอกดิว่าติดอะไร
ก็
ติดธุระนะได้ติดแมตช์ติดแมตช์ที่เราเจอญี่ปุ่น
คือพี่ต้องแข่งบอลไงพี่ก็ต้องแบบงานหลักพี่คือฟุตบอลอะไรเงี้ย เออถ้าเกิดว่าพี่ว่างอะไรพี่ก็อยากไปร่วมงานอยู่แล้ว เข้าใจไหม
สองพันหก
สิบห้ามีเล่นน้ำป่ะ ไอ้มันเนี่ยมีอยู่แล้วแต่คงไม่ได้เล่นหรอกก็เพราะแข่งบอล เข้าใจเข้าใจไหม โทรหาพี่แบงค์หน่อยพี่แบงค์ไหนพี่แบงค์วงแคสอะนะ เดี๋ยวพี่โทรให้ พี่เจไม่รับสงสัยเที่ยวอยู่
เออ
มันไปเที่ยวไหนวะพี่
มันไปเที่ยวอยู่เที่ยวหัวหินเนี่ยกับครอบครัว
หัวหินละเป็นถิ่นมี
หอย
ของจริง
โทรหาพี่แบ๊กดิ
พี่แบงค์
ฮัลโหล
ไอ้ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
How are you?
ติดแล้วติดแล้ว
I'm I'm fine, thank you, and you?
ติดแล้วติดแล้ว
I'm fine, thank you. Sit down, please.
สิบดาวก็มาผม
ทำอะไรอยู่อะ นอนเนอะ
ไอ้
หน้าเรายังเหมือนเดิมเลยนะเนี่ย
หน้ายับ
หน้าเป็นรอยตลอดเลยเราอะ
พี่กิต ชลบุรีไม่มีที่ทำหน้าเหรอ
ไม่มี
ไม่วันหลังอะไปเซ็นทรัลชลบุรีก็ซื้อเตารีดมาสักสองอัน ให้เจ๊แกรีดให้สักจะได้เรียบเรียบหน้าผากอะ
<laughs>
ไอ้ละพร้อมไหมเนี่ยพร้อมไหมเนี่ยวันที่สิบห้าพร้อมยิงบุรีรัมย์เปล่า
พร้อมดิจีโดเอาปืนไปสองบอกอ่ะ
นี่
มาปะเนี่ยมาปะเนี่ย
เราได้สงกรานต์
อย่าลืมนะร้องเรามีเราด้วยนะมาเนี่ย
เรามีเราเฉย
อ่ะร้องเป็นป่ะร้องเป็นป่ะ
อ่ะร้องให้ฟังหน่อยดิ
ตัดปีกันแล้วกัน
เอ้ย
<laughs>
นี่ตอนนี้พี่อยู่ทีมไหนเนี่ยโลมามหาภัยป่ะ
ฉลามชนไอ้สัตว์
เอาเหรอสามชนเหรอ
ฉลามชนเหรออ๋ออ๋อ
วันนั้นวันนั้นกัปตันแม่ง ไอไอจีมาแซวกูเสียเลย
ใคร
กัปตันอุ้มเลย
เอาเหรอ <laughs> อยู่ทีมไหนอ่ะ
ปล่อยที่ไหน
ก็ก็ถูกแล้วไงก็โลมามหาภัยอ่ะก็ที่ยิงเขาอ่ะใช่ป่ะ
ใช่ตอนนี้ดูดูก็ต้องเป็นฉลามดิ
เหยียดเค
ไม่แต่เดี๋ยววันที่สิบห้าเป็นปลาเข็ม
<laughs>
เฮีย
ช่วงนี้ฟอร์มฮอตนะช่วงช่วงนี้ฟอร์มฮอตป่ะ
ฮะ
ช่วงนี้ฟอร์มฮอตนะ
โอ้สี่สิบองศาช่วงเนี้ยมา
นี่
นอนนอนกับใครเนี่ยนอนกับใครไอ้กล้องอ่ะ
มาก็นอนจะตายหายเนี่ย
ไอ้ไหนเอามันมาดูดิเอามันมาดูดิ
มันเพลีย
เออเอามันมาดู
ตรงนี้มันซ้อมหนักไม่ยิงทุกวันเลย
ยิงยิงบอลเหรอ
ยิงปืนเลย
<laughs>
ไม่เยี่ยทุกวันเลย
เอาไอ้กล้องมาดูดิ ไหนมันวะ เพื่อนรักโภชนากู
อะไร
อะไร
โอ้ยนี่คิ้วหรือปิงควายเนี่ย
<laughs> มึงทำอะไรอยู่
ไอ้ต้นมึงนอนใคร
ไอ้ต้นมึงมองใคร มึงทำอะไรอยู่เนี่ย
นอน
เอาไม่เล่นสงกรานต์เหรอ
ดูหน้าหน่อยดิมองไม่เห็น
เล่นสงกรานต์หน่อยดิ
เอ้ยมันทำไมมันภาพมันกลับอย่างนั้นน่ะ โอ้โหเย็ดเคอย่างหล่อ
พี่ก้อง พี่ก้อง
อย่างฟออ่ะเย็ดเค
นี่โดนไปกี่หลุมแล้วเนี่ย
นะ
โดนไปกี่หลุมแล้วเนี่ย
โดนไปกี่ลูกเลย
หลับตาเยิ้มเลย
ซ้อมหนักเหรอซ้อมหนักเหรอ
มันร้อนไอ้เหี้ย
อ๋อร้อนถ้าฟอร์ม hot เลยอ่ะเหมือนประกิตเลยดิ hot เลยอ่ะสี่สามองศา
ร้อนก็แก้ผ้าดิ
เออแก้ผ้าไหนโชว์ดิโชว์โชว์แก้ผ้าดิ แก้ผ้าโชว์ดิ ไอ้
เอ้ย
ไอ้
เอ้ย
นั่นมันหมูหยองที่ไหนวะนะ
เอ้ย นั่นหัวนมหรือตะตุ่มหมานะ
ไอ้ตุ๊กหมา
เฮ้ยปะ
เหรอ
ปะกิต